อ่าสวัสดีครับผม โอ้ยินดีด้วยกับน้องฝนน้องเบลนะครับ วันนี้มาออกรถ Honda Brio นะครับผมสีขาวสวยๆเลยนะครับน้ำพักน้ำแรงโอ้น่าชื่นชมนะครับ วัยรุ่นสมัยนี้นะครับเก่ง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 ยินดีแล้วก็ดีใจด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวกู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับ จัดผ่านแล้วเรียบร้อยนะครับมารับรถแล้วนะครับได้ไปใช้งาน สวยๆเลยนะครับอ่าตอนแรกน้องว่าจะขับรถมาดูเล่นๆนะครับพอมาดูตัวจริงโอ้สวยพี่ต้องจองแล้วว่างั้นนะครับ ก็ได้จองจัดฟงไฟแนนซ์นะครับก็ผ่านไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ขอให้ใช้รถอย่างมีความสุขในทุกๆวันนะครับผม อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวกู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับอ่า ยินดียินดีขอให้หมันๆเฮงๆนะครับ ซื้อหวยก็ขอให้ถูกรางวัลนะครับ เยี่ยมเลยขอบคุณครับสวัสดีครับน้องฝนสวัสดีครับ เอ่อหาให้ได้รถได้รถไปใช้นะครับมีความสุขมีความสุขสวยๆเลยครับคันนี้ เนียนๆนะครับ โอ้แจ่มแน่นอนครับเอาแล้วนะครับมีน้ำพักน้ำแรงนะครับ วัยรุ่นยุคนี้เขามีดีครับอืมครับไม่ต้องคุยเยอะนะครับชอบจองจัด โอ้เฮงๆมันๆนะครับ ทำงานก็ขอให้ได้โบนัสสักสิบเดือน เบลปีนี้โบนัสสักสิบเดือนนะเบลนะ <laughs> โชคดีโชคดีโชคดีอ่ะพระคุ้มครองนะครับ สิ่งดีๆรักษานะครับน้องเป็นคนดีมากเลยครับผมอ่านะครับ มาเลือกซื้อรถกับทางเรานะครับกู๊ดคาร์รถซิ่งโอ้ ชอบมากเลยว่างั้นนะครับ อ่ารถแต่งสวยนะครับจบจบแน่นอน โอ้ใสๆกันไปเลยนะครับใสๆกันไปเลยกิ๊กๆเลย อืมครับเราได้เห็นรอยยิ้มนะครับของลูกค้านะครับเราก็มีความสุขนะครับเราเป็นคนทำรถแต่งรถนะครับนี่นะครับอยากให้ลูกค้านะครับได้รถดีๆแบบนี้เราไปใช้งานนะครับ รถคันนี้น้ำมันล้วนนะครับไม่เคยการการติดแก๊สนะครับไม่มีชนหนักไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับไม่มีน้ำท่วมครับ เราคัดรถแบบนี้ให้ลูกค้าทุกคันนะครับ อ่านะครับขอขอให้ถูกหวยรวยเบอร์นะครับน้องฝนก็เหมือนกันนะครับขอให้โชคดีนะครับ ใช้รถอย่างมีความสุขในทุกๆวันนะครับโชคดีโชคดีนะครับผมครอบครัวกู๊ดคาร์รถซิ่งครับ สบายๆนะครับผ่านไปผ่านมาแวะได้ครับผมอยู่ที่ตลาดนานาคาเซ็นเตอร์นะครับ ยินดีต้อนรับเลยนี่ทีเดียวนะครับโอ้โหโคตรสวยเลยเบลสวัสดีครับสวัสดีครับผม <laughs> นี่เป็นไงครับ รอยยิ้มของลูกค้านะครับคือความสุขของเรานะครับ ในการค้าขายรถนะครับเราทำอาชีพนี้นะครับด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะครับตรงไปตรงมานะครับ ชัดเจนนะครับอ่าคัดรถสวยๆให้ลูกค้านะครับได้ใช้งาน โอ้โชคดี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 น้อง วัยรุ่นของจริงนะครับ สุดยอดสุดยอด บอกเลยสุดยอดครับสวยๆเลยโอ้โชคดีน้องเบลสวัสดีครับคนสวัสดีครับโชคดีน้องโชคดี สวยๆเลยโอ้โหโคตรเนียนดู โอ้ บีโอไปแล้วครับผมนี่ เป็นไงครับโชคดีมีชัย อ สวยๆเลยครับได้รถสวยๆไปใช้งานเลย อ่านะครับต้องการซื้อขายรถบ้านรถซิ่งนะครับติดไฟนงไฟแนนซ์มา ได้หมดนะครับที่กู๊ดคาร์รถซิ่งเรานะครับยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ ติดไฟนงไฟแนนซ์เราปิดให้นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าเราซื้อเองโดยตรงนะครับไม่มีขอผ่อนต่อไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ ไม่มีลีลานะครับจัดให้เลย นะครับจบแน่นอนครับโทรหาเราได้ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หก สอง สี่ ห้านะครับ หรือ ไปติดตามในเพจนะครับกู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับพิมพ์ตามนี้เลยภาษาไทยนะครับ แล้วก็ ช่อง YouTube กู๊ดคาร์รถซิ่งด้วยนะครับผมเดี๋ยวมีวิดีโอนะครับผมก็ลงให้ชมอยู่เรื่อยๆนะครับอ่าบางทีมีความรู้นะครับดีๆเกี่ยวกับเรื่องรถเราก็มาลงให้ชมนะครับนี่ต้องการซื้อขายรถซิ่งนะครับ อ่านี่ Honda City นะครับใน K กอล์ฟนะครับ สุดยอดนะครับทีมงานคุณภาพอีกหนึ่งคนนะครับ นี่ Honda Brio คันนี้นะครับอ่าอีกคันหนึ่งนะครับปัดหลังเหมือนกันสวยๆเหมือนกันนะครับโหลดแต่งจัดทรงจัดทรงแล้วเรียบร้อยทั้งนั้นนะครับ มีแต่เนียนๆสวยๆนะครับเราคัดให้สวยๆทุกคันเลยนะครับ นี่ Honda City นะครับ มาเลยช่วงนี้ก็ออกรถยากหน่อยนิดนึงนะผมด้วยสถานการณ์นะครับโควิดก็เข้าใจได้นะครับ อ่าก็อยากให้ลูกค้าได้รถสวยๆ ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับโอ้เนียนกริบเลยครับ โอ้ใสๆครับเงาๆเลย เนียนๆจบๆดูได้นะครับนี่ แจ่มๆเลยนะครับ อ่านี่ก็เจ้าม้าสีหมอกนะครับ สามห้าเจ็ดเอ้ยสามเจ็ดศูนย์ แซด นะครับ สามห้าเจ็ดนั้นปืนแล้วครับ สามเจ็ดศูนย์ แซด โอ้โหดูแววตานะครับ สวยมากนะครับ อ่านี่รถผมซื้อมาใช้เองนะครับ หรือใครอยากได้ก็มาครับผมคันนี้ก็ทำหมดไปเยอะนะครับอ่า ตั้งใจทำให้สวยนะครับให้ดีนะครับ นี่เลยกู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับนี่ก็โอมฟอร์ชัวร์นะครับอยู่ด้วยกันนะครับ ทีมงานนะครับ สุดยอด รถดีรถสวย มาสีหมอกนะครับโอ้โหแต่งเติมจัดให้เรียบร้อยสวยๆเลยเหมือนกันนะครับ หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับนี่ชื่อนี้การันตีครับผมกู๊ดคาร์รถซิ่ง นี่มินิคูเปอร์นะครับ มินิคูเปอร์นี่ สวยๆเลยครับสวยๆเลย มาต้องการซื้อขายรถบ้านรถซิ่งรถแต่งนะครับ ได้หมดกระบงกระบะนะครับ ทุกรูปแบบเต็มระบบนะครับมาจัดฟงไฟแนนซ์ เรายินดีเลยครับผมยินดีเลยยินดีเลยนะครับมาเลยมาเลยมาเลย อันนี้ก็ แจ๊ส จี อี นะครับตัวท็อปนะครับสวยๆเลย อันนี้ลูกค้าจองอยู่นะครับนี่ก็ว่าจะมาดูเล่นๆเหมือนกันครับ เห็นตัวจริงแล้วโอ้โหอดใจไม่ไหวนะครับ <laughs> ต้องจองต้องจัดต้องจบนะครับ เนียนๆมากๆนะครับสวยๆเลยใสๆอ่าโดนใจวัยรุ่นแน่นอนครับผมถ้าหารถแต่งทรงนี้อยู่นะครับไม่ต้องห่วงนี่ดู ใสกิ๊บนะครับ อืม นี่เลยนะครับ ตอนนี้ร้านเริ่มโล่งแล้วนะครับผมรับซื้อรถจำนวนมากนะครับ โทรมาได้เลยนะครับนี่ บี โอ นะครับสีฟ้านะครับสวยๆนะครับผมรถเล็กๆนะครับน่ารักน่ารักนะครับคล่องตัวนะครับ สี่สูบเครื่องพันสอง อ่าอีโก้คาร์สวยๆใสๆเลยนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับจากใจทีมงานกู๊ดคาร์รถซิ่งทุกๆท่านทุกๆคนนะครับหากต้องการซื้อขายรถมาเลยนะครับ เรายินดี ต้อนรับลูกค้าทุกท่านทุกคนครับผม ด้วยมิตรจิตมิตรใจมาเลยวัยรุ่น จบแน่นอนมาที่นี่นะครับไม่ต้องห่วง โอเคครับผมฝากติดตามคันหน้าด้วยครับเดี๋ยวมีรถเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอกล่าวว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ